ทำกระต่ายง่ายๆจากป็อมป็อมค่ะ เมื่อวานเราได้ทำป็อมป็อมเตรียมเอาไว้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราเพิ่มปืนกาวร้อนอีกหนึ่งอย่างค่ะ เอาป็อมป็อมสองอันมาประกบกันนะคะ และติดด้วยกาวร้อนค่ะ จากนั้นใช้กระดาษสาสองแผ่นค่ะ วันนี้ควรใช้สีเขียวกับสีขาวนะคะ ตัดให้เป็นแนวเรียวยาวค่ะ ให้เหมือนหูกระต่ายนะคะ แล้วใช้กาวร้อนติดค่ะ กระดาษสาสีเขียวตัดให้มีขนาดเล็กกว่ากระดาษสาสีขาวนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เป็นหูชั้นในของน้องกระต่ายค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรามาตัดกระดาษสาสีขาวกันค่ะ
웃잖아. 두 눈이 말하잖아. 너도 이렇게 대답해줘.
ได้แล้วนะคะ หูกระต่ายสีขาว ค่ะ ใช้กาวร้อนนะคะ แปะหูกระต่ายค่ะ
나의 모든 전부니까. Love is true.
ทำให้ครบทั้งสองข้างค่ะ แล้วเราก็จะได้หูกระต่ายประมาณแบบนี้เลยนะคะ นี่ จะได้หูกระต่ายออกมาเป็นในรูปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเรามาติดหนวดให้น้องกระต่ายกันค่ะ แล้วก็ติดตาให้น้องกระต่ายด้วยนะคะ ใช้กาวร้อนในการติดเหมือนเดิมค่ะ ติดตาให้กระต่าย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้องกระต่ายที่ทำจากป็อมป็อม น่ารักไหมเอ่ย